เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันที่สองนะครับของการชุมนุมใหญ่ของนปชที่บริเวณถนนอักษะนะครับยังเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับประธานนปชก็ประกาศปักหลักจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและก็จะมีการแจ้งความข้อหากบฏกับบุคคลที่มีการร่วมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเถื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดกับคุณประสิทธิ์ชัยคำบางผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดจากถนนอักษะครับ
โดยแกนนำนปชต่างยืนยันนะครับถึงความพร้อมในการเตรียมการที่จะรองรับมวลชนที่ทยอยเดินทางหลั่งไหลเข้ามาชุมนุมที่ถนนอักษะอย่างต่อเนื่องโดยการชุมนุมในครั้งนี้จะเป็นการชุมนุมยาวจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ การชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะวันที่สองนะครับยังคงเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวถึงแม้จะมีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยยังคงมีมวลชนทยอยเดินทางเข้าร่วมการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช แถลงจุดยืนการชุมนุมในครั้งนี้ที่ยังคงไม่กำหนดวันเดินทางกลับโดยคนเสื้อแดงพร้อมยุติการชุมนุมก็ต่อเมื่อได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง พร้อมกันนี้จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหากบฏในทันทีหากบุคคลสำคัญในองค์กรต่างๆมีการรับลูกแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเถื่อนมาตราเจ็ดตามข้อเสนอของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ จึงขอเรียกร้องให้ประธานศาลฎีกาแสดงจุดยืนถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอของนายสุเทพ ส่วนพฤติกรรมของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ยังคงไม่เป็นกลางพยายามสอดรับกับการเคลื่อนไหวของนายสุเทพไม่ให้เกิดการเลือกตั้งนั้นกกตทั้งห้าคนควรลาออกจากตำแหน่งได้แล้ว นอกจากนี้ประธานนปชยังยืนยันถึงสถานะของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รักษาการนายกรัฐมนตรีที่ยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญการประกาศตั้งรัฐบาลซ้อนรัฐบาลเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งหากมีการดำเนินการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเถื่อนและเกิดการรัฐประหารคนเสื้อแดงจะออกมาต่อต้านและยกระดับการเคลื่อนไหวในทันที
ดังนั้นที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศว่าวันที่สิบสองนี้ ที่ย้ายมาที่ทำเนียบและราชดำเนินนั้น จะประกาศชัยชนะ เตรียมพลุที่จะมาจุดฉลองชัย ผมเชื่อว่าพลุนั้นจะไม่ได้ใช้ในการฉลองชัย เพราะ ข้อเสนอที่นายสุเทพต้องการนั้น ไม่มีวันจะเกิดขึ้นจริง เพราะผมเชื่อว่า ชัยชนะที่ได้มาด้วยการปล้นนั้น จะได้รับการปฏิเสธจากประชาชนทั้งปวง การชุมนุมของนปชนั้น เวลานี้นะครับจุดยืนชัดเจน คือเราต้องการรักษาบ้านเมืองนี้เดินเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตย ปฏิเสธนายกเถื่อนไม่ว่าจะอ้างมาตราใดก็ตาม ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง สองต่อต้านการรัฐประหารทุกรูปแบบ นี่จะเป็นจุดยืนอย่างแข็งแรง และเราจะยุติการชุมนุมเมื่อบ้านเมืองมีความปลอดภัย ระบอบประชาธิปไตยมีความปลอดภัย ว่ามติของนปชนั้น เรารู้วันมาแต่ไม่รู้วันกลับ เราจะไม่กลับ ในขณะที่ประเทศไม่มีอนาคต เราไม่พร้อมจะให้อำมาตย์มา มาล่อลวง นะครับแล้วก็ไปฆ่าเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนปชแดงทั้งแผ่นดินต้องรับผิดชอบต่อวีรชน จำเป็นจะต้องเดินตามแนวทางเจตนารมณ์ของวีรชน จะต้องไม่ทรยศต่อประชาชน ที่ได้ร่วมเป็นร่วมตายกับพวกเรากันมา
ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชก็ยืนยันนะครับว่าคนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงโดยเฉพาะลูกจีนที่เกิดในประเทศไทยที่ร่วมสนับสนุนการเคลื่อนไหวเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยปฏิเสธแนวทางของนายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ขณะที่นายสมหวังอัศราศรีแกนนำนปช แถลงยืนยันถึงความพร้อมในทุกด้านรองรับการชุมนุมที่คาดว่าจะอยู่ยาวทั้งเรื่องของอาหารการดูแลรักษาความปลอดภัยที่มีการ์ดกว่า สี่พัน คนการจราจรรวมถึงเรื่องสุขอนามัย การชุมนุมในครั้งนี้นะครับก็ได้มอบหมายให้นายอารีไกรนาราเป็นผู้ดูแลเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเช่นเดิมพร้อมมอบหมายให้นายก่อแก้วพิกุลทองเป็นผู้ประสานงานกับสื่อมวลชนต่างชาตินะครับ
ครับนอกจากที่เอา
สำหรับบรรยากาศด้านหน้าเวทีนั้น ยังคงมีแกนนำแต่ละภาคขึ้นสลับปราศัย
สุราเหล้าสุราเข้ามาขายในพื้นที่แล้วนะครับ
ให้ความรู้แก่มวลชนคนเสื้อแดง
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ฉวยโอกาสนะครับ
ขณะที่แกนนำคนสำคัญก็มีการติดตามสถานการณ์
มา ให้เด็กนะครับมายกน้ำของเราเป็นแพ็คๆแล้วก็มาขายให้กับพวกเราคือเอาอัดยายมาขายขนมไทยนะครับ
การเคลื่อนไหวและการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งมีการชุมนุมอยู่ที่สวนลุมพินีอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ถนนอักษะครับ
นะฮะอันนี้น่ารังเกียจมากพ่อแม่พี่น้องครับ